แรงที่กระทำกับน้ำหนักบรรทุก อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ นักขับรถบรรทุกที่จำเป็นจะต้องรู้นะครับ แรงที่พุ่งไปด้านหน้าก็เรียกว่า forward เนี่ยมันจะเกิดขึ้น 100% ก็คือ 1 วัตต์นะ 1 วัตต์นะเท่ากับ ตัวน้ำหนัก บรรทุกหรือว่า มวลของน้ำหนักที่เราบรรทุกมาเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้าเนี่ย 100% จากการเบรก สำหรับแรงที่ส่งผลออกด้านข้างเนี่ย 0.5 วัตต์หรือ 50% เนี่ย เกิดจากการเลี้ยวเขาเรียกว่า sideway นะ sideway เกิดจากการเลี้ยว แล้วก็แรงที่ กระชากหรือว่า เกิดจากการออกรถแรงหรือเร็วเนี่ย แรงจะสะท้อนกลับหรือว่าพุ่งออกไปทางด้านหลังเนี่ย 50% นะหรือ 0.5 วัตต์ นะส่วนแรงสะท้อนด้านบนเนี่ยเรียก bumping load นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะ ถ้าเทียบ กับแรงที่กระทำต่อน้ำหนักเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแบบไหน อันนี้คือแรงที่กระทำต่อน้ำหนักในการบรรทุก หรือแรงที่กระทำกับตัวรถเราเนี่ยนะครับ ทั้งแรงตอนที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ 20% แรงจากการเลี้ยว sideway แล้วก็แรงจาก การออกรถแรงหรือว่า reverse รวมถึง forward ด้วย อันนี้จะคือสัดส่วนของแรงที่กระทำเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน นะครับ ว่าแต่ละแรงเนี่ยมันส่งผลอย่างไร เดี๋ยวจะให้ดูแรงที่ออกจากด้านข้างที่เกิดจากการเลี้ยวโค้งเข้าโค้งของรถบรรทุกเนี่ย มันเป็นอย่างไรเขาเรียกว่า sideway
To show the effects of liquid surge, a plexiglass tank is attached to the trailer. In slow motion, you can see the liquid climb up the walls of the tank as the truck turns. The result is to shift the weight of the load.
This big rig is in big trouble. A traffic cam captures the semi as it rolls over on the freeway.
Roll officers to pull it over proved fruitless. The chase came to an end when the driver took a